เอามาใส่แจกัน เอาไปตั้งไว้น้ำตู้เย็น หอมหอม
สองตัวป่วนเฮา <laughs> กำลังนอนหยอกกันจ้ะนอนกอดกอดน้องไว้นั่นว่าเจ๋งคักเด้ หยอกน้องก็เป็นฮักน้องเด้อล่ะเด้อโอ้ยจริงจริงจริง สวัสดีจ้า เอาสองยายน้องมาฝากจ้ามื้อนี้แต่งตัวให้งามๆเลยมื้อนี้
กวนกันแล้ว
<laughs> มื้อนี้ก็พากันได้ดอกไม้มาฝาก ทุกๆท่านเด้อจ้ามาเบิ่งจ้างามๆเป็นดอกแล้วจ้า
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ FC ทุกท่านนะครับเนาะ มาเบิ่งดอกไม้ครับมื้อนี้ เอาดอกไม้มา
ดอกไม้เฮาเป็นดอกแล้วจ้างาม
เราจะเอามาจัดบ้านนะครับผม
Okay.
ดอกไม้หอมๆมาไว้บ้านนะครับ
หลังจากเหลือขายเสร็จเล็กๆน้อยๆเฮาก็เอามาไว้
เอามาแต่ง
บ้านเฮา เอามาแต่งมาจัดบ้านเฮาจ้ะ
ใส่ห้องเฮานะครับผม งามบ่พี่นะ
เบิ่งตัวป่วน
ตัวป่วนประจำบ้าน
เอาดอกสีแดง
เอามาใส่แจกัน เอาไปตั้งไว้น้ำตู้เย็น หอมหอม
สองตัวป่วนเฮา
ว่างบ่ได้เลย <laughs> อันผู้น้องก็
เบิ่งซื่อดอก
กวน
ลาเบิ่งซื่อดอกอีพ่อว่าแน่
ว้าวว้าวว้าว
อ้าวมันยังติดปากอัน
ดอกไม้ติดปากแล้ว เย้ยเย้ยเย้ย ไปซื้อตัวป่วนนี่ผลตัวป่วนนะ
มาซ้อม
อยากได้แต่อันเดียวเนี่ยอยากได้ดอกไม้เนี่ยเดี๋ยวนี้
เจ้าไปหยัง
เจ้าเป็นหยังใส่เป็นอยู่บ่
ฮะ เจ้าไปหยังดอกไม้ฮะเอาดอกสีแดงไม่ลองสมดู
เอาอันนี้ไว้
เจอกันจ้าเบิ่ง
เจอกันจำเป็นตัดขวดน้ำใส่รวด
<laughs> เจอกันจำเป็น ตัดขวดน้ำใส่
โอ้ยโอ้โอ้ห่วยห่วยห่วยเขาเนาะห่วยเขาเนาะ เราต้องแก้ฟางออกเนาะ พูดถึงกันเลย
เอาเบิ่ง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  เบิ่ง ลาเบิ่งแน่เด้อเอ้าตายบ่
โอ้โห ความแล้ว ถ้าได้ไปหอดใจอยู่ เนี่ยเฮาก็สิแตกออกมาประมาณนี้
หมูตุ๋นมาดู เอาน้องหมูตุ๋นมาดูนั่น เอ้ยเข้าใจกันนะคืองามแต่บัดนี้
อันนี้ก็ป่วน
หมูตุ๋นหมูตุ๋นหมูตุ๋นเอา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  ใส่สุดใหญ่สมจ้านี่ <laughs> เอาเอาจับมือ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  เอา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 
เนี่ย
<laughs> งามแล้วติ ดอกไม้เฮากำลังเป็นดอกจ้าหลายคัก จักเป็นดอกหยังแหน่หลาย มื้อนี้ก็ตัดส่งขายเรียบร้อยแล้วจ้ะอันนี้คือยาสีเลดเล็กๆน้อยๆก็เลยพากันเก็บมา เป็นคุณนายสม นางสมเอ้ย เบิ่งหยังนั่น ฮะ
เพิ่นเบิ่งดอกไม้ซั่นแหล้ว
เอ้ ย พี่มาล่ะมา
นั่นอีพ่อแต่งดอกไม้ให้เบิ่งนี่นะ
เบิ่งละเบิ่งละ คือดอกไม้ปลอมนี่จ้ะ <laughs> ตัวป่วน <laughs> เฮ้ยนางชอบ นางสมเอ้ย มึงกล่องดูแล้วเร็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 วหูอยู่กลางดอกไม้แล้วเว้ย
คือหูจักมุมใช่ปะติ
คนสวยๆมันนั่งกลางดอกไม้แล้วเว้ย เอ้าไปจ้อย
ย่องบ่ได้ดิ
<laughs>
ย่องแห้งบ่ได้ดิ
นางช่าง
เอาไปตั้งไว้สูงๆเนี่ยดอกสีแดงใส่ไปนำ อีหยังอันนี้ฮะ
ใส่มาดูมุตุนมาดู
โอ๊ย
เอามุตุนเอ้ย เอาไปก้มหน้าไป <laughs> คุณน่ะจ้ะ
ดักหน้าอย่างเดียว
ใหญ่ของเฮาใหญ่สมของเฮาเพื่อน มาพี่มาละมา เบิ่งผู้ตรวจสอบ
กันสำรวจแล้วว่า
ผู้ตรวจสอบเฮาจ้ะ
โอ้ภาพอยู่กลางทุ่งดอกไม้นะวะ
ใส่ชุดดอกเดซี่พร้อมติ
ได้ชุดดอกเดซี่พ่อแม่ งามบ่
ใส่เบิ่งเด้อ อุ้ยผู้สาวงามแต่ว่า
บัดนี้ก็สิได้กวาดออกแน่เนาะบัดนี้
ปวดแล้ว
ฮะอยากได้อันนี้ติ
พี่มาพี่มา
นี่วะนี่อยากได้นะอันนั่งอยู่นี่นะ
ใส่
นี่ดิ
<laughs> อยากได้อันนี้ สันดู
น่ามันอยากได้
สัน
อันผู้น้องก็จะเป็นตีใหญ่ หากวนหากวนอ้วนอัวได้เดี๋ยวนี้
น้องส่ วนยายหลิน
อืม
กำลังนอนหยอกกันจ้ะนอนกอดกอดน้องว่านั่นเอ้ยเอ้ยเก่งแต่ว่าเอ้ยนักส่งเก่งเก่งเก่งจำนะจำนะเก่งแต่ว่าเก่งคักเลย หยอกน้องก็เป็นฮักน้องเด้อล่ะเด้อโอ้ยเก่ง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  คุณน้องคุณน้องข้างหลังคุณ